สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบอลจะมาทำทอดมันปลากินนะครับ บอลได้ซื้อปลาอินทรีไว้ครับ ชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาทำกินกันนะครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงครับ เพิ่งเคยทำเหมือนกันนะครับครั้งแรก เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันครับว่าเรามีอะไรบ้าง ครับ นี่ครับ ปลาอินทรี ชิ้นหนึ่งครับ ลองทำกินดูครับ ใช้ปลาได้ก็ได้นะครับ แต่บอนมีปลาอินทรีนะ นี่ครับก็จะมีถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะ ใส่ไข่ไปด้วยครับหนึ่งลูก แล้วนี่ก็เครื่องแกงเผ็ดนะครับ เครื่องแกงกะทิครับนี่ ปรุงรสด้วยผงอันนี้เกลือนะ เกลือครับ ผงชูรสครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็ต้องใช้ครกด้วยนะครับตำเดี๋ยวเรามา ทำปลาก่อนครับ อันดับแรก เอาก้างออกนะครับ เอาเท้าแต่เนื้อนะ ปลาอินทรีนี่เนื้อเยอะครับก้างไม่ค่อยมี จะมีก็คือก้างใหญ่ๆเลยนะครับ ตรงกลางนี่ นี่ครับเนื้อมัน โอ้โหน่ากินมาก เลาะออกมาครับ นี่ครับ หลุดหมดเลย นี่ครับออกมาหมดเลย นี่ก็ยังมีเนื้อนะ เดี๋ยวช้อนคูดกับนี่ออกหมดเลย นี่ครับ เอาใส่ครกเลย นี่ครับเนื้อมันยังมีตามกระดูกครับว่าเราช้อนนี่คูด ออกหมดเลย เสียดาย นี่ครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาตำกัน โอเคนะครับโอเคนะครับก่อนที่เราจะตำนะครับ เราต้อง ทำถั่วฝักยาวก่อนนะครับ3 ฝัก ซอยครับ โอเคครับ ใบมะกรูด ซอยไว้ก่อนครับ โอ้ถ้ามีใบอ่อนๆนี่ดีเลยนะนี่แก่ไปหน่อยครับ หอมมากเลย ซอยบางๆนะครับ ใครจะใส่ใบโหระพาด้วยก็ได้นะครับหอม แต่บอนไม่มีนะ ใบมะกรูดก็หอมนะครับ ประมาณนี้ครับ มาตำกัน โอเคนะครับเนี่ยเนื้อปลาที่บอน ได้ผ้าไว้เมื่อกี้ครับ ตำครับ ตำให้เนื้อปลาละเอียดนะครับเนี่ย นี่เริ่มจะนั่นแล้วครับ มันจะเข้ากับเครื่องแกงนะ โอ้เหนียวดีจัง โอเคนะครับบอนใส่เครื่องแกงเลย นี่ครับ ประมาณนี้ก่อน ใส่อีกนิดครับ ตำให้เครื่องกับปลาครับเข้ากันนะ โอ้เหนียวมาก หอม โอ้ยเหนียว โอเคครับใส่ถั่วฝักยาวกับใบมะกรูดลงไปนะครับ เยี่ยวครับ ใส่ไข่ลงไปสักลูกครับเพิ่มความ เหนียวแล้วก็ นุ่มๆนะครับเหนียวๆนุ่มๆ โอเคนะครับดูสิครับเนี่ยไข่มันจะเข้ากับเครื่องแกงแล้วก็ปลาแล้วนะ เอาไว้มันเข้ากันครับ โอเคครับบนปรุงรสใส่เกลือลงไปนะครับ ยิบ กากาวครับเกลือ ผงชูรสครับ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ผงชูรส น้ำตาลครับ นิดหน่อยนะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ครับประมาณนี้ อู้ครกแตก ครกแตก โอ้โหครกแตกครับ เสร็จพอดีเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปทอดกันนะแตกแล้วครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตักใส่ถุงนะครับครกแตกซะแล้ว อุ้ย มันลาวเลยครับเนี่ยลาวมานานแล้วเนี่ยตรงเนี้ย มันแตกเลย แต่มันจะตักใส่ถุงครับ เวลาทอดเดี๋ยวมันจะเอาไปบีบ โอเคครับเดี๋ยวเราไปทอดกัน นี่ครับ นี่เดี๋ยวเราไปบีบกัน โอเคครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้ว นี่ครับบนเอามือชุบน้ำก่อนนะ เนี่ย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว พลิกเลยครับมา อุ้ย โอ้โหหอมแล้วนะเนี่ย โอ้บนว่าน่าจะสุกแล้วครับเดี๋ยวบนเอาอะไรเอาขึ้นก่อน บนชิมแล้วครับรสชาติพอดีเลยนะ อร่อย นี่ครับ โอ้โหน่ากินมาก ทอดหมดเลยครับ นี่ครับเสร็จแล้ว โอ้โหบอลเหงื่อแตกเต็มหน้าเลยครับ นี่ครับเดี๋ยวบอลจะชิมให้ดูสักคำสองคำนะครับนี่ โอ้โหน่ากินมากเลยดูครับ มาครับ เนี่ยบอลไม่ได้ใส่แป้งเลย มันก็จะเป็นเนื้อปลาล้วนๆเลยครับกับไข่นะ อร่อยครับ มันก็จะ เผ็ดๆกับ เครื่องแกงนี่เผ็ดมาก เผ็ดๆกับแล้วก็หอมเนื้อปลานะครับ แล้วก็หอม ถั่วฝักยาวกับใบมะกรูดที่บอนใส่ลงไปนะ กินกับข้าวก็ได้ครับกับแกงก็ได้นะ อร่อย เหงื่อเต็มเลยครับ เหงื่อถู เดี๋ยวนาดากินด้วยครับนี่ ก็มา แซ่บครับ เหงื่อเต็มหน้าเลย อร่อยครับ โอเคนะครับ บอลกินให้ดูแถวนี้แหละ พบกันไม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บอลไปก่อนนะ อร่อยมาก ลองทำกินดูนะครับ ไปแล้วครับ